ชานสวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ อุ้ยซันซานดื้อได้เหรอ ฮะ อ้างอ้างอ้าง คุยกันหน่อยสิซาน เล่นเล่นเร็วตื่นขึ้นมา มาเล่นมาเล่นมาเล่น ก็เล่นกับหมาไง เล่นกับหมาไง บุ้งบุ้งบุ้ง สวัสดีก่อน เอเอเอาไปหน่อย เอาแม่ไปหน่อย สวัสดีครับซันซาน ซันซานสวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม อาจจะเล่นหรือยัง เล่นได้ยัง หืม ซันซาน อ่ะอ่ะ เล่นกับพี่ม่อนไหม เล่นกับพี่ม่อนไหมลูก พี่ม่อนครับ ผมชื่อซานนะครับ นี่ไงเล่นกับพี่ม่อน พี่ม่อนมาเร็ว มาเล่นกับซานเร็ว ฟันขึ้นหรือยัง ไหนดูฟันสิ ไหนดูฟันสิ ฮะอุ้ยนอนห้องแอร์แล้ว น้ำมูกอะลูก ไปไหน อืม เอฟ ซานจะไปไหนครับ
ตัวมา นี่มา
นี่ โอ้ยเอ๊ะเจ็บ ตัวเขาใหญ่ ชันชันไปหาพี่ม่อน ชานไปหาพี่ม่อนเหรอ ชานจะไปไหนก่อน โอ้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 เดินเก่งแล้วนะทุกคน
มานี่ครับ
พี่ม่อนครับ ชานชานจะไปไหนครับ ชานชานจะไปไหนครับ เดินเก่งแล้วนะ ว้ายตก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 
นี่ไม่ยอม
ลงเหอะ ลงเหอะ ลง ลงข้างล่างเลยอะ ถ้าคิดจะเดินเก่งขนาดนี้ มันนี่ก็ห่วงลูก มันนี่ห่วงลูกอีกแหละ ให้น้องฝึกเดิน มันนี่ มันนี่ให้น้องฝึกเดินลูก ให้ซานฝึกเดิน
นี่มา
อ่ะ ฝึกเดินเลย อ่ะ
นี่ครับนี่ครับ
พี่มอน
อ้าว ไปไหนไปไหน
พี่มอนเล่นกับน้องสิลูก พี่ม่อน พี่ม่อนอันนี้ม่อนทู ม่อนทูเล่นกับน้อง ไอ้แม่เขาก็จะห่วง
ไม่เอาครับไม่เอาครับโนบิตะครับ
เหนื่อยแล้วเหรอ ฝึกเดินแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอไอ้อ้วน โอ้เดินตุ้งแตงตุ้งแตงตุ้งแตง
นี่ครับ
จะไปไหนหนูจะไปไหนคะ
นี่ลูก
หนูจะไปไหนลูก หนูอยากไปไหน เดินอ่ะเดินโอ้ตุ๊บตะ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  หนูจะไปไหนครับลูกหืม
เดี๋ยวมาหาคลิปก่อนลูก
หืม ก็เล่นกับพี่ม่อนไง
นี่
อ่ะเดินเข้าห้องตัวเองเดินเข้าห้องตัวเอง ไม่ร้องไม่ร้องอืม แอมเรามาคุยกัน มาคุยกัน อ่ะเข้าห้องตัวเองอึ๊บ อ่ะเข้าห้องตัวเอง
นี่ครับนี่
เข้าห้องตัวเองแล้ว เอาเข้าห้องที่นอนตัวเองก็หลับแล้วเหรอจะหลับเลยเหรอลูก หืม
นี่ครับ
หาแม่เหรอ หาแม่เหรอครับ หืม
นี่นมเหนียวลูก
อืม ไปไหนจะไปไหน เอาไปเข้าไปตรงนั้นที่นอนตรงนั้น อย่าบอกนะ แล้วหนูจะหลับ โอ้ยไอ้อ้วนเดินแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอลูก มาเจอเจอเจอ น่าจะเริ่มใกล้ซนแล้วนะทุกคนเริ่มเดินได้เริ่มร้องโวยวายอย่างเงี้ยจะไปไหนก่อน อ้ายหัวหัวกระทิ่มเลย ไปเล่นอะไรลูก อ้าวนอนแล้วนะทุกคน อ้าวพี่มอนทู ซานนอนจริงเหรอ เดียกินน้ำ ไปเลียขวดน้ำยาไม่ได้นะลูกนะ นอนแล้วเหรอไปมานอนตรงนี้ตรงนี้ไหมอ่ะ อ่ะเข้าไปนอนตรงนู้น อืม อืมอืมอืมนอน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 อยากนอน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 เดี๋ยวบายปิดคลิปนะ ซานซานบายบายครับ
ไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ซานจะเดินให้ดีกว่านี้ใช่ไหมลูก บายบาย ซานง่วงแล้วแหละมาว่าเนี่ย หามุมนอนแล้วนะทุกคน
ระวังนะ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายจริงๆ บ๊ายบาย